สวัสดีครับอาจจะมืดย้อนแสงนิดนึงครับช่วงนี้กลางวันบ่ายสองละ ก็ พอดีลูกค้าจะมารับรถก็มารีวิวกันนะครับอันนี้แก้งานนะครับ ให้สามมิลนะครับ เซต ซี ซี เบ้าฝาใหม่นะครับก็ remap นะครับ แล้วก็ ทำเกี่ยวกับโซ่ลิฟต์มันดังครับแก้ปัญหานะครับ ดังแล้วก็ ไล่ให้ใหม่เรียบร้อยครับมาฟังเสียงนะครับ เงียบกิ๊บนะครับผม อันนี้อัตราส่วนนะ สิบสองจุด ห้าต่อหนึ่งนะครับผม อี ยี่สิบครับกำลังกระแทกกำลังแบบ แวดครับ เงียบกิ๊บครับเสียงค้าอาจจะมีดังนิดหน่อยนะครับ ดูกับหัวคันเร่งครับ โอเคครับผมก็ ถ้าใครสนใจครับทักมาได้นะครับสำหรับจะแก้งานนะครับสำหรับน้องๆที่ทำเองนะครับแล้วไล่ไม่จบนะครับท้ายไม่เดินนะครับ สามารถมาแก้งานกับผมได้นะครับทักมาที่ ไลน์นะครับผมจะได้เร็วหน่อยถ้าทักเฟซมามันจะช้าเพราะว่ามันเด้งเป็นสแปมนะมันไม่ขึ้นนะครับถ้าทักไลน์มามันเด้งปิ้งเลยครับแล้วก็ผมสามารถตอบได้นะครับถ้าทักเฟซมามันช้าครับทักไลน์ดีกว่าครับ แล้วก็ขอบคุณสนับสนุนนะครับอันนี้น้ำมันเครื่องครับที่จะสนับสนุน ร้านผมนะครับช่างโรบจีนก็น้ำมันเครื่อง เอ็นดูโร่ นะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามช่างโรบจีนด้วยนะครับ ทักมาสอบถามราคาได้นะครับผมน้ำมันเครื่องแล้วก็ น้องๆที่จะมาทำนะครับราคาไม่แพงครับ คันนี้เซ็ตใหม่ครับพันกว่าบาทเองนะครับ ก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับผมขอบคุณมากครับ